ข่าวลือเป็นจริง เลิกกันอีกคู่ แพลนวิวาห์ล่มไม่เป็นท่า เป็นประเด็นข่าวร้อนๆ ถูกจับตาเรื่องความสัมพันธ์เชฟชื่อดัง เมื่อซูเปอร์โมเดลแถวหน้าของเมืองไทยลูกหมีรัศมีทองสิริไพรศรี ได้ออกมาโพสต์ชวนสงสัยว่า single mom ลูกสองตัววัยกำลังซน ซึ่งงานนี้หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่า หรือความรักของเธอกับหวานใจหมูเฉียบวุฒิ คุปสิริ เชฟชื่อดังระดับประเทศเนี่ยจะล่มซะแล้ว หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า สอง ปี และล่าสุดลูกหมีรัศมีนั้นก็ได้ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ครั้งแรกว่ายอมรับว่าตอนนี้โสด ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยแถลงไปแล้วว่ามีแพลนจะแต่งงานกัน แต่สุดท้ายเรื่องราวมากมายก็ถาโถมเข้ามาชั่วพริบตาเพียง สามถึงสี่ วัน เลยตัดสินใจเปลี่ยนสถานะเป็นพี่น้องกันดีกว่า โดยส่วนตัวลูกหมีไม่ทราบ สามถึงสี่ วันที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เรื่องมันเป็นเพราะเพื่อนผู้หญิงหรือหมอดูดวงหรือทัศนคติอะไรต่างๆ แต่ก่อนหน้านี้ไม่มีสัญญาณอะไรเกิดขึ้นมาก่อน เขาดูเปลี่ยนไปไม่ฟังและไม่เชื่อเราแล้ว ลูกหมีเผยอีกว่ารักครั้งนี้จบกันด้วยดีไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้วดีทั้งนั้น ตอนคบกันก็ดีมากๆ เขาดีมากๆ และพอวันที่เลิกเป็นพี่เป็นน้องกันก็ดี เธอเชื่อว่าทุกสถานการณ์ดีหมด เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ